ครับต้นนี้เป็นไงครับคุณบัวครับ
ก็ต้นนี้เป็นโพฮาวายครับ เป็นไม้ที่ผมลงดินแล้วก็ขุดตอขึ้นมาสร้างทำเป็นไม้แบบเอนชายอะครับ อาจารย์
อ๋อนี่เอ็นชาย
ครับผม
เป็นทรงเอ็นชายเอ็นนี่ทรงนี้ไม่ค่อยมีใครสร้างนะ
ครับผม
หาดูยากอยู่
ไม่ค่อยมีนะครับ
ไม่มีส่วนใหญ่ก็เป็นทรงต้นเอี้ยว
ใช่ แต่ถามว่าจะสร้างทรงเนี้ย อย่างแรกอ่ะมันต้องใช้เวลามากนะอาจารย์ เพราะอย่างแรกครั้งแรกอ่ะ พอเลี้ยงตอได้ขนาดจะต้องเขียงติดโคนเลยนะครับ เนี่ยตัดตรงนี้หนึ่งทีนะครับ
อ๋อเหรอครับ ครับ
แล้วก็เลี้ยงตาเขาฝั่งเดียวเนี่ยเป็นละเนี่ยเป็นลำเนี่ยขึ้นมา
อ๋อครับ
ใช่โคนเขาจะตั้งตรงแล้วต้นเขาจะเอ็น เนี่ยลองสังเกตนะครับ
นะการสร้างเอ็นชายสร้างลักษณะนี้
ครับผม
กิ่งที่หนึ่งจะต้องมาทางนี้นะ
ครับผม
แล้วพอยอดมันเอ็นไปไงครับตรงออกไปข้างนอกก่อนนะไม่เอี้ยวกลับนะ
ครับผม
ถ้าเป็นตรงต้นเอี้ยวกิ่งนี้ต้องไปอยู่โน้น
ครับ
นะแล้วก็เอี้ยวกลับมา
ครับผม
แต่ไอ้นี่ กิ่งหนึ่งอยู่ทางนี้
ครับ หนึ่งอยู่นี่
แล้วก็ยอดตั้งเลยออกไป
ครับ
เขาเรียกว่าเอ็นออกไป
เนี่ยต้นเอ็นออกมานี่แล้วก็มาทิ้งสองนี่เลยครับ
มากิ่ง
แล้วทีนี้ก็มาเขียงตรงนี้
ตั้งถึงจะเอี้ยวกลับ
ครับผมแล้วค่อยมาเอี้ยวกลับชุดเนี้ยครับ
นะชุดนี้เพราะนั้นเป็นลักษณะไม้เอ็นชาย
พอแบบจบพุ่มอ่ะพุ่มเขาจะเฉียงเฉียงไปฝั่งนี้นิดนึงแล้วตรงนี้ก็จะ slope ลงมาอย่างเงี้ย
คือพูดง่ายๆไม้เอ็นแน่นอน
ครับผมพุ่ม
ดูเส้นมันอ่ะ
ใช่ครับ
จึงเรียกเอ็นชาย
ครับผม
แต่ถ้าวกกลับแล้วก็จับ หัวตั้งลงไปก็จะเป็นตกกระถาง <laughs> ตกหน้าผา
<laughs> ครับผม
นะนี่เอ็นชายนะครับให้ท่านดูเลยว่าหลายท่าน
ครับ มันก็เหมือนกับไม้ทรงต้นทั่วไปนะครับ อาจารย์เนี่ยถึงจะเป็นเอนชายก็หนึ่งสองหลังหน้าห้ามันก็เหมือนกันหมดนะครับ
มันก็มีกว้างมีลึกนะ
มันหนีไม่พ้นหรอกครับ
หนีไม่พ้นเป็นแบนได้ไง นะเหมือนคนตัวเป็นแบนไม่ได้เป็นแบนได้
ครับผม
เพราะนั้นให้ดูเป็นกรณีศึกษากันแล้วกัน
ครับ
นะมาดูใกล้ๆเลย
อันนี้ลากเขารอบดีครับ
เราก็ อันดับแรกก็คือสร้างที่รากก่อน
ครับผม นี่ผมว่าดินกบไว้
จากรากนะ
ครับผม
ก็ขึ้นมาทดเขียงไหนเขียงไหน
เขียงตรงนี้หนึ่งที เนี่ยรอยตัดตรงโคนเนี่ยครับ
โอ้
ตัดติดโคนเลยอะครับ แล้วก็เอาตาเขาตาเดียวเลี้ยงให้เขาเอ็นมา
เอา โอ้แล้วมันโตมาจนทันกัน
เลี้ยงได้ดิน
โอ
เขียง้ได้ดินครับ
แล้วก็
เนี่ยปัญหาของโพฮาวาย ถ้าบางทีถ้าเราเขียงแล้วถ้าดูดน้ำมาเยอะๆต้นก็จะเป็นแผลอย่างนี้ครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
เนี่ยครับ
นะเดี๋ยววันหน้าเขาปิดเองอ่ะ เขาไม่ปิด
<laughs>
ก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งอ่ะ
เนี่ยทรงเนี้ย ผมทำไว้3ต้นเลยครับ อาจารย์ เป็นเหมือนกันเลย3ต้น
อ๋อเหรอ
ครับผม ผมเคยเห็นของครูบาอาจารย์เขาทำจบแล้วมันสวยดีไงผมก็เลยจำภาพ
ตรงนี้นะเอ็นชายนะ
ใช่ใช่ปะของลุงนิดนะอาจารย์สวย เห็นลุงทำไว้ต้นหนึ่งแล้วขายไปแล้ว
อันนี้ถ้าสร้างจบแล้วเนี่ยมันจะปิดช่องว่างนี้
ก็เดี๋ยวคือตอนเนี้ยถ้าเขาเป็นของคนอื่นอ่ะเขาจะมีแซมกิ่งหลังตรงนี้กิ่งหนึ่ง
ระหว่าง1กับ2
ใช่แต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่า เลือกเพราะการทำกิ่งของผมอ่ะ หนึ่งในหนึ่งกิ่งมันจะมีเหมือนขั้นบันไดหลายชั้น
ครับ
ผมอยากจะให้มันลงมาปิดผมก็เพิ่มชั้นมันลงมาก็ได้
โอเคเอากิ่งหลังสามมันนะลงมาปิด
เนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวเส้นเมนมันก็ห้อยลงมาทีนี้ก็ปิดมุมหลังลึกอยู่แล้วครับ
ไอ้ข้างล่างก็ยกขึ้น
ข้างล่างอันนี้ซับก็ยกขึ้นเพื่อไปนี่กับอันนี้เส้นเมนอันนี้ก็กดลงไปครับ
มัน มันจะปิดช่องว่างเอง
ยังไงมันก็ปิดอยู่แล้วครับ
นะโอเคครับให้ดูอีกต้นเป็นไงครับคุณมดต้นนี้
ครับ เนี่ยก็เหมือนกันเหมือนกับต้นเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหมครับอาจารย์เขียงติดโคนก่อนหนึ่งที เนี่ยรอยเขียงยังเห็นเลยหัวเขียงอม
เขียงติดโคนหนึ่งที
แล้วก็เลี้ยงลำนี้ขึ้นมาก็หนึ่งสองเนี่ยเดี๋ยวก็สร้างหลังคือไม้แบบนี้ผมจะมีทั้งหมด3ต้น
ครับ เพราะนั้นตัวเองก็คือลำต้น
ครับผมตัวเอ็นอันนี้ก็คือลำต้นที่เลี้ยงขึ้นมาจากตาข้างเดียวตาฝั่งเนี้ย
ครับ
เลี้ยงขึ้นมาเลยจนเขาอมหัวเขียงเพราะว่าถ้าเราแบบไม่เขียงติดโคนอ่ะถ้าตรงนี้มันตรงขึ้นมาอย่างเงี้ยเราค่อยไปเอ็นเงี้ยผมว่ามัน
ไม่สวย
ใช่มันต้องขึ้นโคนมาแล้วเอ็นมา
มันต้องเอ็นตั้งแต่คุตั้งแต่โคน
โคนใช่ใช่ครับ
นะครับส่วนรายละเอียดของกิ่งก็ว่ากันไป
ก็เหมือนกันทุกอย่างเหมือนไม้ทรงต้นมาตรฐานเลยอะครับ
โอเค เพราะนั้นต้องเอาตั้งแต่โคนตั้งแต่ลำต้น
ครับ จะเห็นไหมดูเนี่ย
มาดูอีกต้นนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
นี่ก็เหมือนกันครับเนี่ย
มี3ต้นใช่ไหมคุณมด
ใช่ครับมีถามต้นทำเหมือนกันเลยครับ
เหมือนกันนะครับหน้าไม้ฝั่งนี้
ครับผม
เดี๋ยวผมให้ดูพ่อบางเงา นะผมให้ดูทางนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ
เนี่ย
ดูโครงสร้างมัน
อาจารย์เนี่ยเห็นไหมรอยเขียงเนี่ย ให้เขาเห็นเลยเนี่ยพอผ่านอายุไอ้เขียงในเนี้ยที่ผมเลี้ยงอมได้เพราะว่าตอนเนี้ยผมตัดเขียงตอนไม้อยู่ในดินนะครับ
เนี่ย ครับ
มันถึงได้เลี้ยงลำนี้ใหญ่ได้ถ้ามันเลี้ยงในกระถางกระมังน่าจะหมดสิทธิ์ครับ
เราเลี้ยงลำเดียวให้เอ็นออก
ใช่ครับ
เพราะนั้นแผลมันปิดเองก็เลยกลายเป็นไม้เอ็นแบบนี้
ใช่ครับ
ไม่ได้จับไม้เอ็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเขียง
เขียงให้เอ็น
ครับผม
เพราะนั้นไม่ได้จับไม้เอ็น
ไม่ใช่เข้าลวดดัดเพื่อให้เอ็นไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
แต่ธรรมชาติบางทีมันก็เอ็นของมันอย่างนั้นแหละ
ครับผม
แต่อันนี้คือเราเขียง
เขียงครับ
ให้เอ็นแล้วก็จะสวย
ครับผม
แล้วก็สร้างขึ้นไป นะฮะเหมือนกันเลยนะครับเอาละครับเพราะนั้นให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วกันใครต้องการสร้างในลักษณะนี้
ครับ
ส่วนกิ่งด้านในเราก็ได้บอกไปหมดแล้ว
ก็เนี่ยกิ่งก็มาตรฐานเหมือนเดิมหมดอะครับนี่กิ่งสองเนี่ยซับหน้าซับหลังหน้าหลังเมนปลายมือคือเหมือนกันหมดนะครับอาจารย์
ครับหน้า เหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าต่างที่โครงสร้าง
ครับผม
ตัวโครงสร้างลำต้น
ครับ
เท่านั้นที่ต่างลำต้นอันนี้เอ็นชาย
ครับ
ลำต้นตรง
ครับ
ต้นเอี้ยวอย่างนี้นะ
ครับผม
ต่างที่ลำต้น
ครับ
ส่วนกิ่งตั้งเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับเหมือนกันหมดครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับเป็นความรู้นะคุณโมนะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ